เฮ้พาใครโดยน้ำใหม่ครับ
เฮ้อกินไม่จ่ายตายแน่พวกมึง
ชิบหายแล้ว เข้ามา ว่าเจ้า โอ้ยอุ๊ย โอ้โอ้ยโอ้ เจ็บจุงเบยอุ้ย เดี๋ยวเถอะ
โอ้ย ไอ้ห่าลักไส้เอ้ย เฮ้อ ไม่จ่ายก็ต้องเจ็บตัว เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ เพราะงั้นเอานี่ไปแดกแล้วกันนะ
เออเอามาเลย
นี่ อึบอึบ
เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะเว้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยเพื่อนเป็นไรหรือเปล่า เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าก็บอกนะเว้ยอย่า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 โอ้ยเจ็บที่บ้านโอ้ยเจ็บใคร
เฮ้เจ๋ง
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะพวกมึง เอาไปเลย
ไว้มันล้อมไว้
งานเข้า เฮ้ยมังงอด
กดสูตรเลยไหมเพื่อนอะไรขึ้นขึ้นลงลง
เฮ้ยอะไรวะ ตายซะเถิด นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อี หายไปไหนวะ อยู่นี่ต่างหากไอ้โง่ และนี่คือยาเพิ่มความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดถ้าผสมไอ้นี่สุดยอดเข้าไปใหญ่พวกแกคอยดูแล้วกันนะฮือฮ่าฮ่าจะแข็งแกร่งมันที่สุดในโลกนี้เลย
อย่าโม้ให้มันมากนะ
โอ้โอเค ฉันยอมแล้วจะยิงฉันเลยนะฉันก็ร้อง เฮ้ เรียบร้อย
งั้นเรารีบไปกันเถอะ
โอเค ฮึ
เฮ้ลาลา สบายใจ
เมียทิ้งเมียทิ้งเมียทิ้ง
เฮ้ยเมียทิ้งตื่น
เมียทิ้ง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 
ชิบหายแล้ว
เมียทิ้ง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  เมียทิ้ง เมียทิ้ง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 
โอ้ยเมียมันทิ้งหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ เมียทิ้ง ติดตามตอน3ด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย